เน้นๆครับเน้นๆครับ โดนครับโดนครับ ยังอยู่เปล่าครับ คือเงียบไปเฉยเลย โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย เห็น เงียบไปใจไม่ดีเลยนะ โอ้โดนเชิงมันนิดเดียวเลย เฮ้ยมันจะขาดแล้วพี่น้องเอ้ย เต็ม ดูมันร้อง ปลากายมันร้องอึบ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  เอ้ย